ทุกคนคะวันนี้พี่ปังได้คีย์บอร์ดน่ารักน่ารักเอามาใช้เปลี่ยน feel อีกหนึ่งอันจะบอกว่าดีมากๆ ตัวนี้เลยค่ะ ดีมากๆเลยทุกคนสำหรับน้องคนนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะคะสำหรับ Keychron K สิบ ZMK
Keychron K สิบ ZMK Silent Mechanical Keyboard ขนาด Layout หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มาพร้อม numpad ดีไซน์โดดเด่นด้วยสีพาสเทลสุดละมุน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การทำงาน ไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อไหร่ก็ไร้เสียงรบกวน มาพร้อมกับสวิตช์เสียงเงียบ Silent Banana Switch รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย แบตอึด ชาร์จครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆ นาน สอง ปี แถมตอนนี้เขายังแจกโค้ด GeForce Now ทดลองเล่น สามสิบ ชั่วโมงไปด้วย
และสำหรับใครที่สนใจน้อง Keychron K สิบ ZMK ตัวนี้นะ พี่ปางก็ปักหมุดเอาไว้ให้แล้วค่ะ กดๆไปดูได้นะ พี่ชอบมากเลยอ่ะ น่ารักสุดๆ
คีย์บอร์ดต้องคีย์คอน